ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านนะครับวันนี้เวลานี้นะครับ ทางผ่านครับขากลับ <laughs> นะครับมาแวะที่ตรงนี้ครับบ้านหุ่นเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปชมภายในนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่เดิมทีน่าจะเป็นอู่นะฮะ เป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับ คล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์หุ่นยนต์นะครับแต่ทำมาจากเศษเหล็กนะครับเศษ ซาก รถยนต์นั่นเองนะครับ เข้ามาภายในนะครับก็จะต้องมีการซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเพื่อเข้าชม นะครับผู้ใหญ่60นะเด็ก30นะครับเข้ามาข้างในแล้วก็จะมีร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟนะฮะ ร้านกาแฟสดมีก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาด้วย นะครับ ก็อยู่เส้นอยุธยาอ่างทองนะครับ ถ้าขากลับไปทางอยุธยาก็อยู่ซ้ายมือนะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างในที่จริงก็เดินเข้าไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วแหละนึกได้เอ๊ะ น่าจะเก็บภาพไว้ ดูสักหน่อยนะครับ อันนี้คือประตูทางที่เข้ามานะครับเดินเข้ามานะครับ อันนี้ใช้มือจับนะครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านน้ำดื่มนะครับ ร้านน้ำนะฮะ มี3ล้อเลย จะพาเดินเข้าไป มีฮาร์เลย์ด้วยครับ ตัวนี้เขาบอกให้เดินเข้าไปชมข้างในได้นะครับเราเดินเข้าไป ใครที่มีลูกมีเต้านะครับ มีให้หยอดเหรียญด้วย เป็นหุ่นยนต์นะครับทำจากซากเหล็กทั้งนั้นแหละ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ มืออาจจะสั่นๆนิดนึง ร้อนด้วยอากาศ แต่ข้างใน ไม่ได้ติดแอร์นะครับแต่ว่าจะมี พัดลมไอน้ำครับเนี่ย ภายในก็มีกล้อง CCTV ด้วยนะครับกล้องวงจรปิดด้วย น่าจะเหมาะนะครับสำหรับ พาเด็กมาเที่ยวนะครับ เด็กผู้ชาย น่าจะชอบ อันนี้เป็นฮิปโปนะครับ แต่ฮิปโปสายพันธุ์ใหม่นะฮะ จะมี ขน จะมีผมด้วย <laughs> สิงโตนะครับ สิงโต สังเกตดูดีๆนะครับ เป็นน็อตนะครับ เนี่ยฮะ เป็นน็อต น็อตก็นำน็อตมาเชื่อมกัน นะครับ นำน็อตมาเชื่อมกัน โอ้โห ผอมมากเลยครับ สิงโต ดูดิ มี โผล่ซี่โครงโผล่ด้วย นะ ก็เป็นตัวน็อตนะฮะ นำมาขันขันขัน Transformer อันนี้คือด้านนอก จะมีร้านให้ขาย ของเล่นด้วยนะครับ หัวงูด้วยเว้ย หัวงูมีหัวงูโผล่มาด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น หยอดเหรียญนะครับ แล้วก็บังคับหุ่นยนต์นะครับ โยกบังคับหุ่นยนต์ 20 บาทนะครับ อันนี้เขาบอกให้เข้าไปชมข้างในอีกแล้ว เดี๋ยวเดินไปดูข้างในกันนะครับ ว้าว ตรงนู้นมี ในหลวงด้วย เหมือนนะ เหมือนหุ่นยนต์แหละ อันนี้มันก็แบบขึ้นไปนั่งบังคับ Transformer ออกแดดแล้วครับ ดำอีกรอบแล้ว Transformer เป็นสุสานรถยนต์ รถรับส่งนักเรียนนะครับ แล้วก็ อยุธยา อ่างทองครับ น้ำท่วมนะครับ ก็เลยต้องเอาเรือหนีน้ำครับ ขึ้นบนหลังคา รถ รถปืนกลด้วยครับ สุสานมีศาลาพักใจด้วยมีป้ายคัทเอาท์บ้านหุ่นเหล็กนะฮะ เห็นแต่ไกล ไดโนเสาร์ มีแต่ซี่โครง เหล็ก อ๋อ เป็นอันนี้นะ ขอบ ล้อ มอไซค์ ขอบล้อมอไซค์ แล้วเป็นโซ่ โซ่ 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 โอ้โห ไอ้หมอนี่ถือดาบ สักหน่อยดีไหม โอ้โห โอ้ ฝั่งนู้นนะครับจะเป็น โครงการศึกษา นอกสถานที่ ฝั่งนู้นจะเป็นโกดัง โอ้ย สำหรับ สร้างผลงาน เด็กมาดูก็จะตื่นตาหน่อยนะครับแต่ผู้ใหญ่มาดูก็จะนึกไม่ออกว่ามันตัวคือตัวอะไร อันนี้นักกล้ามนะครับ นักเพาะกาย ที่โด่งดังที่สุดในโลกนะครับ ข้างในนะครับก็จะเป็นพื้นที่ในการ สร้างผลงาน นะครับ เชื่อมต่อดัดพับม้วน นะครับ จะดูว่าไหนที่ วิจิตรที่สุด อันนี้กินนารีป่ะ อันนี้คือ อ๋อ ลักษณะคือเทเศษเหล็กออกจากหม้อนะครับ เทเศษเหล็กออกจากหม้อแล้วก็มันกลายมาเป็น หุ่นยนต์ เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย หัวขาด ใส่เสื้อไหน มีคนมา เอาเสื้อเขาออกด้วยเนี่ย โป๊โป๊ ถ้ารู้จักน่าจะตบ คว่ำเลยเนี่ย ปิด นี่ก็ เนี่ยไม่โป๊แล้วนะ โชว์ ก็จะมีทั้งอยู่ในจินตนาการ อยู่ในเกม อยู่ใน หนังนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในหนังนะ ในหนังในเกมนะ แต่จินตนาการก็มีเยอะ อันนี้เป็นบัลลังก์นะเป็นบัลลังก์ อันนี้จากน่าจะเป็นก้านลูกสูบนะครับก้านลูกสูบรถยนต์ ก้านลูกสูบรถยนต์ อันนี้คือ อะไร นี่อย่างวะ ไปดูต่อ ขออภัยนะครับเมื่อกี้สายเข้า อ๋อมี Wi-Fi ฟรีด้วยนะครับ password ง่ายๆครับ1 2 3 4 5 6 7 8 ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเล่นนะครับที่สามารถเล่นได้จริง เล่นได้จริง มีปลาด้วยครับ ปลาบ่อปลา เป็นรถไฟนะครับสายด่วนอยุธยาอ่างทอง โอ้โหคนงาน สุดยอดครับสุดยอด ข้างในก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับมีสนามเด็กเล่นแบบย่อมๆมีห้องน้ำ อันนี้ฮอนะครับถ้าใครเดินทางไม่สะดวกก็สามารถที่จะนั่งฮอมาลงตรงนี้ได้นะครับ ใบพัดลมนะครับ ฮอก็จะเป็นเครื่องยนต์เหมือนเครื่องตัดหญ้าเลย อันนี้เป็นหัวม้า นี่คือเจ้าบุญเลิศนะครับ เจ้าบุญเลิศ ห้ามขี่ผม เขาบอกห้ามขี่ผม คือห้ามขี่ผมนะครับ ขี่หลัง ให้ขี่หลังนะครับ เนี่ย บอก ห้ามขี่ผม ขี่ตรงนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามีผมนะครับ ต้องไปขึ้นหลัง ครับ อันนี้ก็จะไม่เมื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่ายืนขาเดียว นะ อันนี้เป็นหัวม้าครับ นะ หัวม้าครับ เป็นแค่หัวนะครับ ตัวนี่น่าจะอยู่แถว สน.ไหนสักที่นะครับ ดูกระต่ายนะครับ กระต่าย นี่คือกระต่ายครับ ใช่กระต่ายไหมกระต่าย จริงๆกระต่ายตัวนี้มันหิวน้ำครับ เห็นเจ้าของเขาบอกมันหิวน้ำแล้วมันมากินน้ำ พอกินน้ำแต่ดัน จมูกจุ่มน้ำครับ ก็เลยขาดใจตาย นะครับ ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลย จะมีข้างล่างจะมีปลาดูดฝุ่นด้วยนะครับ อันนี้ปลาดูดฝุ่นนะครับ มีปลาดูดฝุ่น ส่วนที่ว่ายๆอยู่นั้นน่าจะเป็นปลา ไม้กวาดนะครับ ดูดฝุ่นไม่ได้ อันนี้ดูดฝุ่นได้ มันมีชั้น2ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนชั้น2 ไหนๆก็เสียตังค์แล้ว ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต สงสัยต้องไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือในกะลาสักหน่อยละ เพราะว่าขึ้นได้ข้างบนขึ้นได้ ขึ้นได้ เนี่ย เอ้า แกะอะไรมาอยู่บนนี้ ขึ้นมาเพื่อ แกะนะครับ ไอ้หมอนี่น่าจะเป็นคนเลี้ยงแกะ แกะ1 2 3 4 5ตัว มี5ตัว นี่ไอ้หมอนี่เลี้ยงแกะอยู่ แล้วก็จะเจองูนะครับ งูนี้มัน เอ๊ะ เหมือนงูหางกระดิ่ง มันเหมือนจะจ้องกินแกะนะครับ กรุณาถอดเกิบ
มาเมืองไว้ทันที
ว้าว
คนจับก็จับมามากเกินต้องการเสียอีก
เออ
พระราชานั้นคิดแต่จะเอาชีวิตของพระองค์รอดด้วยการเอาชีวิตของคนและสัตว์ถึง
ตัวนี้ดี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 
1,000 ชีวิต มาตายแทน คนในเมืองใหญ่ก็มักจะเป็นอย่างนี้
ข้างบน ให้ดี มีหลวงปู่ทวด
สัตว์และคนมารวมกันอยู่หน้าพระลานหลวง พวกสัตว์ก็ร้อง พวกเด็กก็ร้อง พ่อแม่ของเด็กก็ร้องไห้ เจ้าของสัตว์ก็ร้องไห้สงสารตัว
นึกออกแล้ว
สงสารสัตว์ของตัว
โอ้โห เจอแล้วสิ่งที่ประดิษฐ์แล้ววิจิตรที่สุดก็คือเหล่านี้แหละ
เสียงร้องไห้ระงมไปทั้งพระลานหลวง
นะครับ มีพระพุทธรูป
ปานประหนึ่งว่าแผ่นดินจะถล่ม
พระพิฆเนศนะฮะ
พระนางมาริกาเทวีทรงสดับสิ่งนั้น
ทำจากน็อต หัวน็อตนะครับ
รีบเสด็จไปสู่ตำหนักของพระราชาทูลถาม เมื่อทรงทราบความทั้งปวงแล้วจึงตรัสว่า มหาราช ทำไมพระองค์จึงทรงโง่เขลาถึงปานนี้
นี่คือตู้ทำบุญบริจาคนะครับเขาก็จะไปมอบให้กับโรงเรียนเพื่อเป็นทุนการศึกษานะครับ
เสวยมากเสียเปล่า ทรงครองแคว้นถึงสองแคว้น คือกาสีและโกศล แต่ไม่มีปัญญาเลยโง่จริงๆ
ก็มีพระอาจารย์ธรรมโชติมี
ทำไมจึงพูดอย่างนั้นมาริกาพระราชาตรัสถาม
พระ มิตรนะครับ มีหลวงพ่อจรัญ
พระองค์ลองคิดดูเถิด
ครูบาอาจารย์สายพระป่านะครับมี
ควรหรือที่จะเบียดเบียนชีวิตของคนอื่นสัตว์อื่น
พุทธาจารย์โตหลวงปู่ทวด
เพื่อชีวิตของตน การได้ชีวิตควรจะเป็นผลของการช่วยชีวิต ไม่ใช่ผลของการทำลายชีวิต พระองค์ทรงกระทำลงไปโดยไม่มีเหตุผลเลย อันหนึ่ง พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุคคลในโลก ทรงรอบรู้เหตุทั้งปวง ทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันประทับอยู่ใกล้ๆนี้เอง
โอเคชอบชอบชอบที่นี้ชอบ เย็นด้วยครับมี
พระองค์ควรจะไปทูลถามพระศาสดาแล้วกระทำตามคำแนะนำของพระองค์จะไม่ดีกว่าหรือ
แอร์ด้วย เอ๊ะ มีแอร์ด้วย
พระราชาทรงเชื่อพระนางมาริกา จึงเสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค เป็น ผู้ถูกมรณะภัยคุกคาม
เสียงพ่อแก่
ไม่อาจทูลอะไรได้ประทับนิ่งเฉย
เป็นห้องแอร์นะครับข้างบน ด้านบน เป็นคล้ายๆกับ
แม้พระศาสดาตรัสถามก็ไม่ได้ทูล
ห้องพระนะครับ
พระนางมาริกาจึงกราบทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ
ก็เหมาะสำหรับคนที่ประมาณ 10-20 คนนะครับนั่ง
พระศาสดาทรงสดับเนื้อความนั้นแล้ว
ฟังธรรม นั่งสมาธินั่งอะไร
ทรงรู้แจ้งแทงตลอดโดยประการทั้งปวง
โอเคชอบเดินไปทั่ว ชอบตรงนี้แหละ ตู้โทรศัพท์ สงสัยต้องไปชิมก๋วยเตี๋ยวแล้ว มีเส้นมีวุ้นเส้นไหมครับ
ไม่มีค่ะมีแต่เส้นเล็กมาม่าแล้วก็บะหมี่
มีเส้นหมี่ปะ
หมี่ก็หมดเหลือแต่เส้นเล็ก
หมี่ก็หมด เอา
บะหมี่เส้นใหญ่ มาม่า
บะหมี่เส้นใหญ่มาม่า
แล้วก็เส้นเล็ก
เอาเส้นเล็กครับ ชามเท่าไหร่ครับ
40ค่ะ
40 บาทชามหนึ่ง